คุณเคยคิดไหมว่า เงินเพียงสิบบาทสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาล วันที่ผมยัดแบงค์สิบให้เมียเก่า แล้วไล่เธอขึ้นรถเมล์ด้วยความโกรธ ผมไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งเธอจะก้าวลงมาจากรถเบนซ์หรู ในฐานะภรรยาของเจ้านายใหม่ผมเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้น ไล่เมียเก่าไปขึ้นรถเมล์พร้อมเงินสิบบาทพอเจออีกทีเธอลงจากรถเบนซ์ของเจ้านายใหม่ผมเอง ผมชื่อ ต้น ชีวิตคู่ของผมกับแอน จบลงเมื่อปีก่อนด้วยเหตุผลสั้นๆว่าผมจนและเธอทนความลำบากไม่ไหว วันที่เธอหอบกระเป๋าออกจากห้องเช่าผมยัดแบงค์สิบบาทใส่มือเธอพลางพูดด้วยความโกรธ ไปขึ้นรถเมล์เองก็แล้วกันเงินมีแค่นี้ ในใจตอนนั้นทั้งเสียใจทั้งโกรธแต่ก็ยังมีความหวังลึกๆว่าสักวันเธอจะเสียใจที่ทิ้งผมไป เวลาผ่านไปเกือบปีชีวิตผมก็ยังเหมือนเดิมทำงานบริษัทเล็กๆเงินเดือนน้อยกินมาม่าเป็นส่วนใหญ่ จนวันหนึ่งบริษัทมีเจ้านายใหม่เข้ามาบอกกันว่าเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่มีเงินมหาศาล และวันนั้นเองผมก็ได้เจอเธออีกครั้ง เสียงประตูรถเบนซ์คันหรูเปิดออกผมเงยหน้ามองด้วยความตกใจ หญิงสาวในชุดเดรสราคาแพงก้าวลงมาพร้อมรอยยิ้มสง่างาม เธอคือ แอน เมียเก่าของผม เธอไม่มองผมด้วยสายตาสมเพชแต่กลับพูดเบาๆว่า สบายดีไหมต้น โลกมันหมุนไวจริงๆเนอะ หัวใจผมเต้นแรงความรู้สึกเก่าๆถาโถมเข้ามา ผมได้แต่ยืนยิ้มจืดๆพลางคิดในใจว่า บางทีเงินสิบบาทที่ผมเคยยื่นให้เธอวันนั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ และเส้นทางนั้นได้นำเธอมายืนอยู่ตรงหน้าผมอีกครั้ง ในฐานะภรรยาของเจ้านายใหม่ผมเอง เธอก้าวลงจากรถเบนซ์เงาวับ รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนเสียงดังชัด กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมากระทบจมูกผมทันที ผมยืนนิ่งมือทั้งสองชื้นไปด้วยเหงื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังถูกบีบ สายตาผู้คนรอบๆหันมามองเธอด้วยความชื่นชม ในขณะที่ผมแค่ลูกจ้างตัวเล็กๆยืนอยู่ตรงมุมทางเข้า เธอยกคางขึ้นเล็กน้อย แววตานิ่งสงบแต่กลับแทงทะลุเข้าไปในใจผม เสียงประตูรถปิดดังปัง ภายในวินาทีนั้นเอง ผมเห็นใบหน้าของเจ้านายใหม่ปรากฏหลังพวงมาลัย เขายิ้มออกมาอย่างภูมิใจ แล้วเดินอ้อมมาเปิดประตูให้เธอราวกับเธอเป็นเจ้าหญิง แสงแดดบ่ายสะท้อนกับกระจกของรถ จนผมต้องหรี่ตา แต่ภาพตรงหน้ากลับชัดเจนเกินกว่าจะมองข้ามไปได้ ผมได้กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งจากลานจอดรถ เสียงเครื่องยนต์ยังอุ่นอยู่ในอากาศ ทุกสิ่งรอบกายหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกขังไว้ หัวใจผมจมดิ่ง ราวกับโลกทั้งใบกำลังหายไปจากใต้เท้า ไล่เมียเก่าไปขึ้นรถเมล์พร้อมเงินสิบบาทพอเจออีกที่เธอลงจากรถเบนซ์ของเจ้านายใหม่ผมเอง ลมบ่ายพัดผ่านลานจอดรถ เศษใบไม้ปลิวไหวไปตามแรงลม แสงแดดสะท้อนกระจกใสของรถเบนซ์หรู จนตาผมพร่าเลือน แต่ภาพตรงหน้าไม่พร่าเลือนเลย เธอยังคงยืนอยู่ ร่างสูงโปร่งในชุดเดรสที่ดูสง่างาม ราวกับเป็นคนละโลกกับหญิงสาวที่เคยยืนร้องไห้ในห้องเช่าเก่าๆเมื่อปีก่อน ผมยืนนิ่ง ฝ่าเท้าแนบกับพื้นปูนแข็ง เหงื่อไหลซึมตามขมับ หัวใจเต้นดังรัวจนได้ยินชัดในหูของตัวเอง เธอหันมามอง สายตาคู่นั้นไม่ได้มีแววเกลียดชัง แต่ก็ไม่ได้อ่อนโยนเหมือนวันวาน มันคือสายตาที่เย็นชา สายตาที่บอกว่าเธอเดินไปไกลจากชีวิตผมแล้ว เจ้านายใหม่เดินเข้ามา เขาสวมสูทเข้ารูป รองเท้าหนังเงาวับสะท้อนแสงแดด เขายกมือแตะไหล่เธอเบาๆ เหมือนแสดงความเป็นเจ้าของ นี่เหรอคนที่คุณเคยเล่าให้ผมฟัง เสียงของเขาดังขึ้นชัดเจน ทุ้มต่ำแต่แฝงไปด้วยอำนาจ ผมสะดุ้ง คำพูดนั้นก้องอยู่ในหัว เล่าให้ผมฟัง เธอเล่าเรื่องผมให้เขาฟังไปแล้ว ผมยิ้มฝืน ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย อยากตอบอะไรสักอย่างแต่เสียงกลับไม่ออก รอบตัวเงียบงัน แม้แต่เสียงรถที่วิ่งผ่านถนนใหญ่ด้านนอก ก็เหมือนหายไปในอากาศ แอนยกมือขึ้นเล็กน้อย ท่าทางเรียบร้อยเหมือนหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ เธอมองหน้าผมอีกครั้ง ริมฝีปากเคลื่อนไหวช้าๆ สบายดีไหมต้น คำถามสั้นๆ แต่แทงลึกเข้าไปในหัวใจ เหมือนเธอจงใจหรือบาดแผลเก่าให้เปิดออกอีกครั้ง ผมกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก ผมพยายามพูดออกมา กะก็สบายดี เสียงที่ออกมาเบาหวิว เหมือนลมหายใจแผ่วๆไม่มั่นคงไม่หนักแน่น เจ้านายยิ้ม รอยยิ้มของเขาไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น มันเป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยชัยชนะ เหมือนเขารู้ทุกอย่าง รู้ว่าผมเคยเป็นใครในชีวิตเธอ และรู้ว่าตอนนี้ผมไม่มีค่าอะไรเลย เขาก้าวเข้าใกล้ผม กลิ่นน้ำหอมผู้ชายราคาแพงโชยเข้ามา ผมถอยหลังไปหนึ่งก้าว แผ่นหลังชนกำแพงลานจอดรถ เขามองหน้าผมตรงๆสายตาคมกริบจนผมรู้สึกเหมือนถูกอ่านใจ ทำงานให้เต็มที่นะผมไม่ชอบคนที่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับงาน คำพูดนั้นคือคำสั่ง ไม่ใช่คำขอร้อง มันกดทับลงบนบ่าผมเหมือนหินก้อนใหญ่ เธอยืนข้างเขา นิ่งเงียบ เหมือนเธอเลือกจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว ผมรู้สึกเหมือนอากาศรอบกายหนักขึ้น ทุกการหายใจคือการฝืน เสียงหัวใจดังโครมครามจนเหมือนจะหลุดออกมา ประตูรถเบนซ์เปิดอีกครั้ง เธอก้าวขึ้นไปอย่างสง่างาม ชายหนุ่มปิดประตูให้ แล้วหันกลับมามองผม ราวกับจะบอกว่าเกมนี้ผมแพ้แล้ว เครื่องยนต์สตาร์ท เสียงดังก้องสะท้อนในลานจอด ไฟท้ายสีแดงค่อยๆเคลื่อนไปไกล จนเหลือเพียงเงาสะท้อนบนพื้นปูนเปียกฝุ่น ผมยืนอยู่ตรงนั้น คนเดียว ท่ามกลางความเงียบ หัวใจถูกทิ้งไว้เหมือนเศษเหรียญสิบบาทในมือวันเก่า ผมเดินกลับไปที่โต๊ะทำงาน เสียงเครื่องปรับอากาศดังครางเบาๆ จอคอมพิวเตอร์สว่างจ้า แต่สายตาผมเลื่อนไปที่ช่องกระจกใสด้านหน้า ผมเห็นเงาตัวเองสะท้อน เงาที่ซีดเซียวเหนื่อยล้า เหมือนคนที่กำลังจะถูกกลืนหายไป เสียงหัวหน้าแผนกดังขึ้นเรียกประชุมด่วน ผมลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า ในใจยังเต็มไปด้วยความสับสน เมื่อเดินเข้าห้องประชุม เธอนั่งอยู่ตรงปลายโต๊ะ ในฐานะที่ปรึกษาพิเศษของบริษัท ผมแทบหยุดหายใจ โลกทั้งใบเหมือนหมุนกลับมาซ้ำรอยอีกครั้ง แสงไฟนีออนส่องลงมาบนใบหน้าเธอ เธอดูสง่างามกว่าที่เคย ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวที่เคยยืนร้องไห้ในห้องเช่า ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความอ่อนแอ ผมขยับเก้าอี้นั่งตรงข้าม เสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นดังแหลม ทุกสายตาในห้องหันมามอง แต่เธอยังคงก้มมองเอกสารในมือ ราวกับไม่รู้จักผม ผมกำลังนั่งตรงข้ามกับอดีตภรรยา ในห้องประชุมของเจ้านายใหม่ ที่บัดนี้คือสามีของเธอ ความอึดอัดกดทับ ลมหายใจติดขัด ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันคือการเผชิญหน้าที่หลีกหนีไม่ได้ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่ากลัวกว่าที่ผมคิด ตอนจบ ห้องประชุมเงียบสงัด เสียงพัดลมเครื่องปรับอากาศหมุนวนไปมา กระดาษกองโตวางเรียงอยู่ตรงกลางโต๊ะ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นมีเพียงเธอ แอนนั่งตรงนั้น นิ่ง สุขุม และสง่างาม เธอไม่เหลียวมามองผมเลย ดวงตาของเธอกวาดไปตามตัวอักษรในรายงาน เหมือนผมเป็นเพียงแค่อากาศ เจ้านายใหม่เดินเข้ามา ก้าวของเขาหนักแน่น เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อน ทุกคนในห้องรีบลุกขึ้นยืนต้อนรับ ผมนั่งนิ่ง มือกำปากกาจนแน่น รู้สึกถึงเส้นเลือดที่เต้นตุบๆอยู่บนข้อมือ เขายิ้ม รอยยิ้มกว้างขวางที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ สายตาเขากวาดไปทั่วห้อง จนมาหยุดที่ผม เริ่มประชุมได้ เสียงของเขาทุ้มต่ำ ชัดถ้อยชัดคำ ทุกคนกลับไปนั่งลงตามเดิม ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในเก้าอี้ หัวใจเต้นแรง ลมหายใจขาดห้วง การประชุมเริ่มต้น ตัวเลขแผนงานกราฟและกลยุทธ์ถูกนำเสนอ แต่เสียงเหล่านั้นกลายเป็นเพียงเสียงพร่าๆอยู่ในหูผม สิ่งเดียวที่ผมมองเห็น คือเธอ แอน ที่นั่งนิ่งเขียนโน้ตอย่างตั้งใจ ในฐานะคนสำคัญของเจ้านายใหม่ ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา วันที่ผมยัดเงินสิบบาทใส่มือเธอ วันที่เธอหันหลังเดินออกจากห้องเช่า น้ำตาเธอไหลอาบแก้ม แต่ผมกลับพูดด้วยความโกรธ ตอนนั้นผมคิดว่าผมคือผู้ชนะ แต่วันนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตร หัวหน้าฝ่ายเสนอแผนงานเสร็จ เจ้านายใหม่หันไปถามความเห็นเธอ เสียงของเธอดังชัด นุ่มนวลแต่หนักแน่น ทุกคนในห้องพยักหน้าเห็นด้วย ผมก้มหน้ามองสมุดตรงหน้า ตัวหนังสือบนกระดาษพร่ามัว มือสั่นจนจับปากกาไม่ถนัด ความรู้สึกอับอายกดทับ เหมือนทั้งโลกกำลังหัวเราะเยาะ หลังประชุม ผู้คนทยอยออกจากห้อง เสียงเก้าอี้เลื่อนดังครืดคราด เสียงฝีเท้าก้องบนพื้น ผมยังคงนั่งนิ่ง ไม่อยากเผชิญหน้ากับใคร แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้ๆ ต้น ผมเงยหน้า เธอยืนอยู่ตรงนั้น ร่างบางในชุดเดรสเรียบหรู ยืนอยู่ตรงปลายโต๊ะประชุม แสงไฟส่องกระทบเส้นผมเธอ ทำให้ใบหน้าเธอดูอบอุ่นขึ้น ต่างจากความเย็นชาที่ผมเห็นเมื่อครู่ เราคุยกันหน่อยได้ไหม หัวใจผมสะดุ้ง เสียงนั้นเป็นเสียงที่ผมคิดถึงมาตลอด แต่ไม่เคยหวังว่าจะได้ยินอีก เราสองคนยืนอยู่ริมระเบียงตึก ลมเย็นพัดผ่าน เสียงรถบนถนนล่างดังแผ่วๆ เธอมองออกไปไกล แววตาครุ่นคิด ริมฝีปากเม้มแน่น วันนั้นฉันโกรธที่เธอพูดแบบนั้น เสียงเธอสั่นเล็กน้อย สิบบาทที่เธอยื่นให้มันไม่ใช่เรื่องเงินหรอกนะมันคือการตัดใจ ผมยืนนิ่ง ทุกคำของเธอเหมือนก้อนหินหล่นกระแทกลงบนอก ฉันเลือกไปเพราะฉันอยากพิสูจน์ว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอหันมามอง สายตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่ใช่เพราะฉันทิ้งเธอไปหาคนรวย ลมหายใจผมสะดุด คอแห้งผาก ผมพยายามหาคำพูดแต่ไม่มีอะไรออกมา แต่โลกมันหมุนเร็วกว่าที่คิด เธอยิ้มเศร้าๆ ฉันได้เจอเขาในวันที่ฉันเกือบไม่มีใครเหลือเลยเขาช่วยฉันเขาให้โอกาสใหม่ ผมเม้มปาก หัวใจปวดร้าว แต่ก็รู้ว่าทุกคำของเธอคือความจริง เธอก้าวเข้ามาใกล้ มือเธอวางบนแขนผมเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ผมสะดุ้ง เหมือนถูกย้อนเวลากลับไปในวันที่เรายังอยู่ด้วยกัน ต้น ฉันไม่เคยลืมเธอ เสียงเธอสั่น แต่เรากลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ผมยืนนิ่ง สายตาเลื่อนลอยไปยังท้องฟ้า ก้อนเมฆเคลื่อนช้าๆ เหมือนเวลาหยุดเดิน คำพูดของเธอยังคงก้องอยู่ในใจ กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ผมสูดลมหายใจลึก หัวใจค่อยๆสงบ ผมพยักหน้าเบาๆ ฉันเข้าใจแล้ว เสียงผมเบาหวิวแต่ชัดเจน แอน ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุข เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ผมจำได้ดี รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทุกสิ่งสำหรับผม เธอถอยออกไปหนึ่งก้าว หันหลังเดินกลับเข้าไปในตึก ทิ้งผมไว้เพียงลำพังบนระเบียง ผมยืนมองท้องฟ้า สายลมเย็นพัดผ่าน ความรู้สึกในอกหนักอึ้งแต่ก็ค่อยๆเบาลง สิบบาทในวันนั้น ทำให้เราสองคนเดินไปบนเส้นทางที่แตกต่างกัน เส้นทางที่ไม่มีวันกลับมาบรรจบ ผมยิ้มจางๆไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มแห่งการยอมรับ โลกหมุนไปข้างหน้า และผมก็ต้องเดินต่อเช่นกัน หลายเดือนต่อมา ผมยังทำงานที่บริษัทเดิม แอนยังคงมาปรากฏตัวในฐานะที่ปรึกษา แต่ทุกครั้งที่เรามองตากัน มีเพียงความเข้าใจ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด มีเพียงอดีตที่เราทั้งคู่เคยผ่านมาด้วยกัน และนั่นเพียงพอแล้ว ผมรู้ว่า บางครั้งการสูญเสียก็สอนเราให้เข้มแข็ง และบางครั้ง การปล่อยมือ ก็คือการมอบอิสระให้หัวใจได้เติบโต เรื่องราวของผมและเธอจบลงตรงนี้ ไม่ใช่จบด้วยชัยชนะ ไม่ใช่จบด้วยความพ่ายแพ้ แต่จบด้วยความเข้าใจ สิบบาทที่เคยเป็นรอยแผล วันนี้กลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าความรัก ไม่ใช่เรื่องการครอบครอง แต่คือการยอมรับ และก้าวต่อไป